เปิดตัว Nokia 105 และ 130 2 ฟีเจอร์โฟนเวอร์ชันปี 2017 ในราคาไม่ถึง 500 บาท หลังจากการกลับมาอีกครั้งครับของ Nokia เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาพร้อมกับปล่อยสมาร์ทโฟน Android 3 รุ่นด้วยกันนะครับ ได้แก่ Nokia 6 Nokia 5 และก็ Nokia 3 รวมถึงฟีเจอร์โฟนในตำนานอย่าง Nokia 3310 ครับ ล่าสุด Nokia ก็ได้ส่งฟีเจอร์โฟนรุ่นใหม่ให้เลือกกันอีก 2 รุ่น ได้แก่ Nokia 105 แล้วก็ Nokia 130 ในเวอร์ชันปี 2017 สำหรับ Nokia 105 เคยวางจำหน่ายครั้งแรกเมื่อปี 2013 แล้วก็ได้รับความนิยมอยู่ไม่น้อย จนต่อมาทาง Microsoft ก็ได้นำมาปรับปรุงใหม่ แล้วก็วางจำหน่ายอีกครั้งในปี 2015 ส่วน Nokia 130 เคยวางจำหน่ายครั้งแรกเมื่อปี 2014 แล้วก็การกลับมาอีกครั้งของ Nokia ภายใต้ HMD ก็ได้นำ2ฟีเจอร์โฟนรุ่นยอดนิยมเข้ามาวางจำหน่ายอีกครั้ง พร้อมกับการปรับรูปโฉมแล้วก็ฟีเจอร์ให้เข้ากับยุคสมัยมากขึ้น และสิ่งที่พลาดไม่ได้ก็คือเกมงูสุดคลาสสิกมีให้เล่นกันเหมือนเดิม Nokia 105 นะครับ มาพร้อมการดีไซน์ตัวเครื่องโค้งมน แล้วก็มีการปรับดีไซน์ปุ่มกดแบบใหม่ มาพร้อมหน้าจอขนาด 1.8 นิ้ว ความละเอียด QVGA แรมให้มา 4 เมก ROM 4 เมก แบตเตอรี่ความจุ 800 แล้วก็วิทยุ FM ในตัว และรองรับการใช้งาน 2 ซิม มาพร้อมระบบ Nokia Series 30 Plus นะครับ แล้วก็ทาง Nokia ก็เคลมว่าสามารถสนทนาได้ยาวนานถึง 15 ชั่วโมง รวมถึง standby ได้ยาวนานถึง 1 เดือน โดย Nokia 105 มีให้เลือก 3 สีนะครับ สีเงิน สีดำ แล้วก็สีฟ้า สำหรับ Nokia 130 นะครับ ก็มีการปรับดีไซน์โค้งมนกว่าเดิม แล้วก็มาพร้อมหน้าจอขนาด 1.8 นิ้ว ความละเอียด QVGA เหมือนกัน แรมให้มา 4 เมก ROM 8 เมก แล้วก็สามารถเพิ่ม micro SD card ได้สูงสุด 32 กิก แบตเตอรี่ความจุ 1020 นะครับ มีวิทยุ FM แล้วก็ MP3 Player ในตัว แล้วก็รองรับการใช้งาน 2 ซิม มาพร้อมระบบปฏิบัติการ Nokia Series 30 Plus โดย Nokia 130 มีให้เลือก 3 สีนะครับ สีเงิน สีดำ แล้วก็สีแดง สำหรับราคานะครับ Nokia 130 มีราคาวางจำหน่าย 21.5 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 720 บาท ส่วน Nokia 105 แบ่งเป็น 2 เวอร์ชันนะครับ เวอร์ชันซิมเดียว ราคา 14.5 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 487 บาท ส่วนเวอร์ชัน2ซิม ราคา 15 ดอลลาร์ หรือประมาณ 500 บาท